วัดป่าภูก้อนค่ะเพื่อนๆ ในบริเวณนี้สวยงามมากเลยนะคะ ทางด้านโน้นก็จะเป็นแบบว่าเป็นวิวให้เราดูนะคะ สวย อันนี้ก็คือรอบๆนะคะ รอบๆด้านข้างนะคะ วัดป่าภูก้อนค่ะเพื่อนๆ สวยไหมคะ สวยงามมากค่ะ วัดป่าภูก้อนค่ะเพื่อนๆ อุดรธานีค่ะ สวยงามมากค่ะ นี่บนวัดป่านะคะ วิวบนวัดป่าโอ้ยสวยงามมากค่ะเพื่อนๆ คือมาช่วง วันธรรมดานะคะ คนน้อยค่ะ เราได้สัมผัสบรรยากาศที่แบบสงบร่มเย็นนะคะ แต่ว่า แดดร้อนนะคะ แต่ว่า รู้สึกว่าตอนนี้คือเที่ยงเนาะ แต่ไม่ได้ร้อนอะไรถึงขนาดแบบว่า ต้องทนไม่ได้เลย เพราะว่าด้วยความที่เป็นต้นไม้อะค่ะ ต้นไม้เยอะ สวยงามค่ะ สวยงามมาก ๆ เลยนะคะ บริเวณรอบ วัดนะคะ ตรงนี้เขาห้ามผ่านลงไปนะคะ เพราะว่าตั้งอยู่บนยอดเขานะคะ ตรงนั้นวิวสวยมาก ๆ เพื่อนๆ อุ๊ย สวย ดูแล้วเย็นสบายตาค่ะ ตรงนั้นเป็น เทือกเขานะคะ เป็นแนวเขา คือโชคดีที่แบบว่าถ้ามาช่วงหน้าฝนเนี่ยแบบ ความ เขียวชอุ่มมันมีความรู้สึกว่าเย็นสบายตาค่ะเพื่อนๆ